I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฮูเปียเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลจนได้มาเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูล ซามี่ฮูเปียนะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของตัวเองในการเริ่มเล่นฟุตบอลเป็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยเด็กๆจนกระทั่งเติบโตเป็นกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ที่เหล่า The Kop รักมากที่สุดคนหนึ่งนะครับ ตอนเด็กๆผมไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าตัวเองจะต้องทำงานเป็นนักฟุตบอลอาชีพสิ่งที่ทำก็แค่เล่นสนุกกับเพื่อนๆไปวันๆจนมันกลายเป็นความหลงไหลไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เฮียปูกล่าวกับลิเวอร์พูลโค ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมตัดสินใจจะหากินด้วยการเตะฟุตบอลเอาช่วงปลายของวัยรุ่นนู่นๆเลย จู่ๆมันก็เกิดขึ้นอย่างจริงจังขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยฉะนั้นการที่จะประสบความสำเร็จมากขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีสุดๆแล้วล่ะ แต่ขณะเดียวกันนะครับก็อยากจะยกเครดิตให้กับการทำงานหนักของตัวเองตลอดเส้นทางการค้าแข่งอีกด้วย เรื่องหนึ่งที่ตลกมากๆคือตอนอายุประมาณสิบห้าปีร่างกายของผมเติบโตเร็วมากจนตกใจจากเด็กที่ไม่รู้อิโนอิเนอะไรอยู่ดีๆสิ่งต่างๆรอบตัวก็เล็กไปหมดซึ่งเป็นช่วงที่โค้ชเริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังถึงเรื่องการเป็นนักเตะอาชีพแต่รู้ไหมว่าผมไม่ได้มองถึงเป้าหมายใหญ่ๆอะไรเลยสักนิด แค่มองแห่งโลกความตามความเป็นจริงเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะคิดออกนั่นแหละอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เชียร์มาตั้งแต่เริ่มจำความได้และวันที่เซ็นสัญญากับสโมสรนั่นก็คือความฝันที่ได้กลายเป็นความจริง ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อมากผมถือว่าวันนั้นคือจุดเริ่มต้นสำหรับการเอาจริงเอาจังบนเส้นทางลูกหนัง ในวันแรกที่เปิดตัวกับลิเวอร์พูลหากมีใครพูดให้ได้ยินว่าซามี่ฮูเปียจะอยู่กับสโมสรแห่งนี้นานนับสิบปีผมก็คงเป็นคนแรกที่ขำจนฟันร่วงแน่ๆแต่สุดท้ายผมก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่ที่นั่นถึงจริงๆแถมได้เป็นกัปตันทีมอันทรงเกียรติอีกด้วย ขยี้ตาร้อยรอบแฟนบอลลิเวอร์พูลแทบจำไม่ได้อดีตจอมทัพหน้าหยกเปลี่ยนไปจำแทบไม่ได้สาวก The Kop ต้องขยี้ตาหลายรอบหลังเห็นภาพลักษณะล่าสุดของแพทริกแบเกอร์ตำนานดาวเตะลิเวอร์พูลหลังเจ้าตัวเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจอมทัพหน้าหยกหล่อลากไส้กลายเป็นหนุ่มใหญ่มาดเข้มแนวแบดบอย แฟนบอลลิเวอร์พูลแทบจำไม่ได้นะครับสำหรับแพทริกแบเกอร์ตำนานเพลย์เมคเกอร์ของหงแดง หลังจากที่เห็นภาพล่าสุดของเจ้าตัวเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากตั้งแต่หัวจรดเท้าแถมยังมีรอยสักเต็มตัวซะด้วย อดีตจอมทัพนะครับทีมชาติสาธารณรัฐเช็กชุดรองแชมป์ยูโรเก้าหกนะครับที่ปัจจุบันอายุสี่สิบแปดปีเคยเป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจสาวๆเนื่องจากมีใบหน้าที่หล่อเหลาระดับพระเอกหนังพร้อมกับผมยาวสวยเก๋และยังมีลีลาการเล่นลูกหนังที่ตื่นเต้นเร้าใจและที่สำคัญยิงไกลได้แรงชนิดเฉียบคมเลยทีเดียว สำหรับภาพลักษณ์ปัจจุบันของแพทริกแบเกอร์ซึ่งเล่นให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เกม ช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพ ลีกคัพ และยูฟ่าคัพ พร้อมยิงให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ยี่สิบแปด ลูก เปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อเขาตัดผมสั้น และไว้หนวดเครายาวรุงรัง พร้อมกับรอยสักที่เต็มแขน โดยอดีตเด็กปั้นสปาร์ตาปรากเคยเล่นให้กับสลาเวียปราก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ปอร์ตสมัธ แอสตันวิลล่า และสโต๊กซิตี้ ก่อนที่จะหวนกลับเล่นให้กับสลาเวียปรากในช่วงบั้นปลายชีวิตในอาชีพการค้าแข้งก่อนที่จะแขวนสตั๊ด เทดดี้แบเกอร์มีโอกาสหวนกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในเกมกระชับมิตรระหว่างตำนานหงส์แดงปะทะตำนานบาร์เซโลนาที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยการแข่งขันตำนานเจ้าแม่ทุ่มบาร์เซโลนาเฉือนชนะไป สองหนึ่ง นะครับ ก็เรียกได้ว่า มาสักลายตอนอายุเยอะนะฮะ แต่ก็ยังดูหล่ออยู่นะฮะ อดีตเด็กปั้นหงส์แดงเลียมมิลลาดพาแคนาดาคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ หลังจากจบเกมถล่มเอาชนะจาเมกา สี่ศูนย์ นักเตะแดนเมเปิลทีมชาติแคนาดาก็สร้างประวัติศาสตร์ตีตั๋วเข้าสู่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จในรอบ สามสิบหก ปี ซึ่งในโซนคอนคาเคฟควอต้านะครับ สามบวกหนึ่ง มีทั้งอเมริกา เม็กซิโก คอสตาริกา การสอดแทรกเข้าสู่รอบสุดท้ายไม่ง่ายเลย หากใครได้ติดตามผลงานของแคนาดาชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมมาก ไม่มีแม้ซุปเปอร์สตาร์ แต่ยังมีนักเตะที่มีชื่อคุ้นหูหลายคน อย่างกองหน้าของเลียว โจนาธานเดวิด ไซส์ลารินสปีกริมเส้นจากเบซิตัส หรือสตีเฟน ยูสตัสกิโอ ปราการหลังตัวหลักของ เอฟ ซี ปอร์โต รวมถึงเลียนส์มิลาด อดีตเด็กปั้นที่แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลร่วมยินดีกับความสำเร็จ ดีใจด้วยนะไอ้น้อง นายทำสำเร็จแล้ว เรื่องราวของเขาน่าสนใจมาก เลียมมิลาดปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เข้าสู่อะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีก่อนย้ายไปสู่บาเซิลด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์เมื่อช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวเขาต่อสู้เพื่อโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่ด้วยตำแหน่งของเขาถนัดขึ้นเกมทางฝั่งซ้าย มันดันไปทับกับพวกมาเน่ โชต้า มินามิโนะ แม้เล่นกองหน้าได้แต่ดูเหมือนว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก ถูกปล่อยยืมตัวซิเป็นส่วนใหญ่ ทั้งคิมานอก ลีกสกอตแลนด์ ชาร์ลตัน แอตแลนติก ลีกวัน แต่ถ้าดูสถิติการเล่นในทุกระดับกับลิเวอร์พูลก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โดยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดยู ยี่สิบสาม ปีไป สามสิบแปด นัด ซัดไป เก้า ประตู และ หก แอสซิสต์ เล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดยู สิบแปด ปี ทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ซัดไป สิบเจ็ด ประตู แปด แอสซิสต์ เล่นให้กับลิเวอร์พูล ยู สิบเก้า ปี เล่นไป สิบ นัด ซัด ห้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ โดยเขามีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพียงหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบ นัดชนะชูวิรี่ทาวน์ หนึ่งศูนย์ ในเกม เอฟเอคัพรอบที่ สี่ นัดรีเพย์ แต่ชื่อชั้นระดับเด็กสร้างของลิเวอร์พูลก็เพียงพอที่ทำให้เขาได้รับโอกาสกับทีมชาติแคนาดาตั้งแต่ชุดเยาวชนและชุดใหญ่นัดแรกที่ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์ด้วยอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี มีรายชื่อเล่นเกมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนคอนคาเคฟอย่างเต็มตัว ลงเล่นทีมชุดใหญ่ของทีมชาติมันทั้งหมด สิบห้า นัด ทำไป สอง แอสซิสต์ซึ่งในนามทีมชาติคนที่เขาต้องแย่งตำแหน่งกันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไซส์ลาลินปีกซ้ายที่ผ่านตลอดจากเบซิกตัสนั่นเอง ส่วนอีกคนจูเนียร์ฮอลเลสของเรดดิ้งในเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งดูคนนี้เหมาะจะถูกใจจอห์นเฮิร์ชแมนผู้จัดการทีมชาวอังกฤษที่รับงานคุมทีมชาติแคนาดา โดยสถานการณ์ของเลียมมิลลาร์ดถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับที่สามแต่ด้วยความที่เขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกมองว่าไม่น่าพลาดโอกาสการร่วมทัพเมเบิลลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้ที่กาตาร์ แต่อย่างไรก็ดีทีมชาติยังต้องลุ้นแต่ที่บาเซลทุกอย่างกลับตาลปัตรมิลลาร์ดคือคนสำคัญของบาเซลณเวลานี้ลงสนามแทบทุกนัดและได้ลงเล่นในถ้วยยุโรปคอนเฟอเรนซ์อีกด้วยชีวิตกำลังไปได้สวยมากๆและเขาก็ยังรักลิเวอร์พูลเรื่องราวของเขาในฐานะนักเตะแคนาดาคนแรกที่แอนฟิลด์ถูกปักหมุดในทวิตเตอร์ส่วนตัวการจากลาคือเรื่องที่เข้าใจได้เพราะแอนฟิลด์โอกาสสอดแทรกขึ้นไปน้อยมากคงไม่ตั้งความหวังว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาเพราะได้เห็นเขาไปดีกับบาเซลได้ไปฟุตบอลโลกกับทีมชาติก็มีความสุขแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยไปว่ากัน ต่อจากนี้นะครับต้องติดตามว่าเลียมมิลลาร์ดจะพัฒนาได้อีกแค่ไหนและจะเป็นหนึ่งในรายชื่อสู้ศึกเวิลด์คัพกับทีมชาติแคนาดาได้สำเร็จหรือเปล่า เรื่องราวของนักเตะลิเวอร์พูลไม่ว่าจะอยู่กับทีมไหนหรือไปจากกันแล้วก็น่าสนใจอยู่เสมอถือเป็นอีกประเด็นที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ